คือเขาเข้ามาเพราะว่ามันเป็นอาชีพแล้วไงเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยเขาต้องมีกำไร
อ๋อ อืม
เพราะพระเนี่ยมันยอมแล้วมันแพงขึ้น สองคนที่มาเล่นพระหรือเนี่ยมันไปเขาเป็นอาชีพเลย เพราะฉะนั้นการเป็นอาชีพคือต้องกำไรแต่สมัยก่อนคุณกำไรแค่แสนเดียวอ่ะคุณบอกโอ้โหชีวิตผมไม่มหัศจรรย์แล้วเพราะฉะนั้นคำว่ามหัศจรรย์ในอดีตเนี่ยกับมหัศจรรย์ในปัจจุบันเนี่ยมันคนละความหมาย
อืม
<sighs> เครียดจัง ว่างงานมาเป็นปีละ พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนี่ย
ทนหน่อย อย่าเครียดมาก โอเคนะจ๊ะ มาสวดมนต์แก้เครียด
มาสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะครับ จิตใจจะได้สบาย ธูปหอมบัวทิพย์ ผลิตจากไม้หอมอย่างดี มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ
เดี๋ยวนี้ในมุมของนักเล่นดีกว่าเรามาถามนักเล่นรุ่นใหม่กับเซียนเก่าๆตอนนี้เนี่ย พี่ต้นคิดว่าเขายังไปกันได้ไหมฮะหรือว่ายังมีหรืออาจจะรู้สึกว่ามีข้อขัดแย้งกัน เข้ากันไม่ได้ chemistry ไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
นักเล่นรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมบอกให้ว่า
ณปัจจุบัน
เขามองพระเป็นเรื่องของ การซื้อขายเป็น
การค้าอย่างเดียว
ต้องเป็นการค้าอย่างเดียวแล้วเพราะว่ามัน คือเขาเข้ามาเพราะว่ามันเป็นอาชีพแล้วไง
เท่ากับว่าเขาไม่ได้เป็นเซียนเขาเป็นพ่อค้า
เขาจะเป็นเซียนก็เป็นพระแต่เขามองว่าพระคืออาชีพเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยเขาต้องมีกำไร
อ๋ออืม อืม
สมัยก่อนบางทีเราซื้อเพราะว่าเรา สมัยก่อนยังมีคำว่าซื้อเพราะชอบ
อืมครับ
อ่ะแต่เดี๋ยวนี้ซื้อ เพราะ
ไปต่อได้อืม
ต้องกำไร ถ้าชอบยังไม่เอา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เป็นแบบ
อืม
เราเป็นแบบนั้นจริงๆ
อืม
แต่มันถามว่า มันผิดไหมมันก็ไม่ผิดเพราะเป้าหมายเขาเป็นแบบนั้น
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ดูเลยเซียนรุ่นใหม่ก็จริงแต่มีน้อยคนที่จะเป็นรุ่นใหม่แล้วมีพระเยอะๆเพราะเขามองว่าถ้าเขาซื้อแล้วเขาไม่กำไรเขายังไม่ซื้อ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันพระแม่งเต็มตู้เต็มโต๊ะเต็มเตียงเต็มอะไรไปหมดบางคนไปดูบ้านโอ้ไปเหมาโอ้โหแม่ง
อืม
พระ มากกว่าข้าวสารอีก ใช่ไหม
<laughs> จริง
คือ
เยอะมากจริงเออชอบแต่ขายไม่ได้อ่า
ซื้อเพราะชอบไง ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้จะหาความชอบแบบนั้นเนี่ยมันน้อย
อืม
ใช่ป่ะเพราะพระเนี่ยมันยอมแล้วมันแพงขึ้น สองคนที่มาเล่นพระหรือเนี่ยมันไปเขาเป็นอาชีพเลย เพราะฉะนั้นการเป็นอาชีพคือต้องกำไร
อืม
หรือต้องไม่ขาดทุนใช่ไหมจะไปหมายว่าเฮ้ยผมซื้อเพราะผมชอบไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้พระองค์หนึ่งแม่ง500,000 600,000 300,000เนี่ยถ้าคุณซื้อเพราะคุณชอบอ่ะคุณจะชอบได้ไม่กี่ครั้ง
อืม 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 คือพี่ต้นกำลังจะบอกว่า เซียนรุ่นใหม่อ่ะเหมือนกับต้องบริหารสต็อกอ่ะ
ถูก
คือไม่ควรจะมีสต็อกเยอะลงจนบวม
ใช่
แล้วกลายเป็นว่ามันเป็นเงินจม
ถูก
คือเขาเหมือนกับต้องหมุนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคือต้องแน่ใจว่าพระองค์เนี้ยไปต่อได้ขายได้มีกำไรถึงซื้อ
ถูก
อ๋อ
มันเดี๋ยวนี้เขามองเป็นแบบนั้นซึ่ง
อืม อืม
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะมองแต่มันผิดไหมมันไม่ผิดเลยมันก็ถูกในมุมเขาแต่
อืม อืม
สิ่งสำคัญก็คือว่า คุณจะมองอะไรก็ได้แต่คุณต้องอยู่ในวงการให้ได้แล้วคุณต้องทำอะไรให้มันถูกต้องเท่านั้นนะ
อืม
คุณอย่าไปมองอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็อย่าไปทำ
ครับโอ้ เขาว่าวงการพระ เป็น อาชีพมหัศจรรย์ พี่ต้นเองเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมา 20 กว่าปีเนี่ย พี่ต้นมีช็อตมหัศจรรย์ที่แบบ เอาแบบไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยไหม แบบช็อตมหัศจรรย์
ไอเรื่องช็อตพวกเนี้ย ส่วนใหญ่นะสมัยก่อนเนี่ยผมเล่าให้ฟังคำว่าช็อตมหัศจรรย์ในอดีตมันคืออะไร
ครับ
กับช็อตมหัศจรรย์ปัจจุบันเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ช็อตมหัศจรรย์ในอดีต พระ 50,000
อืม
ขายได้ 150,000 บาท
อันนี้ถือว่าได้แกปเยอะ
มหัศจรรย์ไหม
มหัศจรรย์แล้ว
คุณกำไร
แสน
100,000ก็คือกำไรมาแล้ว2เท่าตัวโอ้วันนั้นคุณรวยแล้ว
อืม อืม
คือคุณรวยอ่ะ แต่สมัยก่อนผมถามว่า อย่างเหรียญหลวงพ่อคงบางกระพร้อมสมัยก่อนสวยๆเนี่ยมันหลักแสนแสน200,000
อืม
คุณซื้อ 200,000คุณขายได้ 300,000เนี่ย
อืม
ผมถือว่าคุณจะเรียกว่าคุณฟุกก็ได้
ท่วมแล้ว อ่า
ถูกไหมครับ
ถือว่าท่วมถือว่าท่วมแล้ว
จะท่วมหรืออะไรแล้วก็คือมหัศจรรย์ของคุณในเวลานั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อคงบางกระพร้อมเนี่ยสวยๆ2
โอเคอืมอ่า อืม
ล้าน ผมบอกว่าผมซื้อเบียดเบียดเลย2
อืม
ล้านขายได้2.4 ล้าน
อืม
ผมกำไร 400,000ผมบอกผมไม่เห็นมหัศจรรย์เลย ก็ผมลงทุน2 ล้านผมขายกำไร4 แสนแต่สมัยก่อนคุณกำไรแค่แสนเดียวอ่ะคุณบอกโอ้โหชีวิตผมไม่มหัศจรรย์แล้ว
อืม โอ้
เพราะฉะนั้นคำว่ามหัศจรรย์ในอดีตเนี่ย
อืม
กับมหัศจรรย์ในปัจจุบันเนี่ยมันคนละความหมายใช่ป่ะ
อืม
คุณกำไร 300,000เงี้ย 400,000 ก็มันก็ถูกอยู่แล้วเพราะผมลงทุน2 ล้าน
ธรรมดาอ่า อืมอืม
แต่ถามเป็นตัวเงินแม่งเยอะกว่า
เมื่อก่อนไหม
อดีตไหมโอ้โหแม่งหลายเท่า
โอ้หลายเท่าอืม
ใช่ไหมครับ
แต่ความรู้สึกกลายว่าไม่ได้แบบท่วมเหมือนว่าอืม
ไม่ได้มหัศจรรย์แล้ว ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องแบบนั้น ถามว่าพระฟุกเนี่ยในวงการมันยังมีอยู่ไหมมันยังมีอยู่แต่เดี๋ยวนี้ฟุกเนี่ยมันจะฟุกแบบประเภทคุณซื้อ2 ล้านขาย5 ล้านมีแต่ถ้าคุณจะซื้อ
อืม
2,000 ขาย2 ล้านเนี่ย
อืม
ผมว่ามันแทบมันน้อยแล้ว
อืมในปัจจุบันพี่ต้นมีช็อตแบบนี้ไหมที่แบบซื้อมาแสนหนึ่งแล้วขายได้ประมาณ500,000อะไรเงี้ย
ถามว่ามีไหม มีแต่ไม่บ่อยผมบอกเลยว่ามันไม่บ่อยเพราะถ้ามันมีทุกวันเนี่ยมันก็จะไม่ความมหัศจรรย์นะมันจะกลายเป็นเรื่องปกติใช่ป่ะ
อืม <laughs> มันจะเป็นเรื่องปกติ <laughs> จริง
มันใช่ป่ะไอ้มหัศจรรย์มันเล่นพระมันต้องมีทุกคน
<laughs> ครับ อืม
ผมบอกให้แต่มันจะมีมากหรือน้อย
อืม อืม
ไม่มันไม่สำคัญเท่ากับความสม่ำเสมอ
อืม
จำคำผมไว้ นะครับคุณอาจจะกำไรช็อตหนึ่งล้านหนึ่งได้ แต่คุณจะแพ้คนที่หาได้เดือนละล้านทุกเดือน
อ๋อ
จำคำนี้ไว้
อืมอืม
ไม่ว่าคุณจะเก่งยังไงคุณบอกเฮ้ยเดือนนี้ผมกำไร ขายองค์เดียวกำไร2 ล้าน
อืม
คุณก็ยังจะแพ้คนที่หาได้เดือนละล้านไปตลอดชีวิต
อืม จริง
ผมว่าคนที่สม่ำเสมอนั่นนะคือคนที่ได้ช็อตมหัศจรรย์คุณทำในเศรษฐกิจที่ดีคุณก็ยังได้ในเศรษฐกิจที่แย่คุณก็ยังได้เดือนละล้าน
อืม อืม
ผมว่าอันนี้เป็นช็อตมหัศจรรย์ของคุณนะครับ
อืม
เนี่ยคุณจำคำเอาไว้คุณความมหัศจรรย์ของคนเนี่ยคือว่าเฮ้ยไม่ว่าเราอยู่ในสถานะไหนอายุ20
อืม
30 40 50เฮ้ยเรายังมีความสามารถหาเงินได้ ในเหมือนกับในวันที่เราเป็นวัยรุ่นเหมือนกับในวันที่เรายังมีความรู้ไม่มาก
อืม
หรือว่าเราอาจจะมีความรู้มากขึ้นแล้วเราอาจจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย คือความมหัศจรรย์นะครับ
อืม อืมแล้วพี่ต้นมองว่าอนาคตจะมีเปิดเป็น academy สอนดูพระดูอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
โอ้ผมบอกให้ทุกวันนี้ ผมก็เป็นลูกศิษย์หลายๆคนที่เขาลงเฟซลงอะไรผมก็ดูของเขาเนี่ยแหละเพราะอะไรเพราะพระเดี๋ยวนี้ทุกวันเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นพระที่เขาไม่อดีตเนี่ยเขาไม่เล่นกันแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาแพง
ครับ อืม
ผมบอกได้เลย ตอนผมเล่นพระนะ หลวงปู่ดูเนี่ยยังไม่เล่นกันเลย
อืม
ปู่ดูเนี่ยไม่เล่น
ครับ
ปู่หมุนเนี่ยไม่เล่น
ครับ
คำว่า คือไม่เล่น
คือยังไม่ popular มาก
แทบจะแจกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะในยุคของผมอ่ะ
<laughs> อืมครับ
ต้องยอมรับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงเนี่ย อันนึงเม็ดนึงเนี่ย400-500 บาทเอง
เมื่อก่อนนะ
ใช่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยผมจำได้ ตัวตัดนิยมนะ
ครับ
สวยๆเลยนะอันละ10,000 กว่าบาท
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปพูดถึงประเภท
เออ
หลวงปู่หมุน
อืม หลวงปู่โต๊ะด้วยนะถ้าอย่างนั้น
หลว งปู่โตนี่ปก ผมได้ฟังเพื่
ปกทองแดงอ่า
อนผมเนี่ยปกมะขามเนี่ยผมชอบเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมากเลย
อ่า ครับ
เขาไปทำบุญที่วัดหลวงปู่โต
อืม
ปี3 กว่า ปี3 กว่าเนี่ยยังมีพวก ปลดหนี้
ครับ
ยันตียันนะอะไรเงี้ยอยู่
อืม
กล่องละ100กล่องหนึ่งก็คือ
อืม
อยู่ใน ลังของกล่องกระดาษเนี่ย100 องค์
อืม โอ้
ทำบุญไปเลยองค์หนึ่ง500คุณจ่าย50,000นะ คุณไม่ต้องคัดเลยอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดงๆเนี่ย
อ่า ใส่ โอ้โหแล้วในนั้นคือมีกี่องค์นะฮะ
มี100 องค์
100 องค์
คุณทำบุญเสร็จปั๊บทำบุญกับวัดเสร็จ
อืม อืม
ผมใช้คำว่าเจ้าอาวาสแล้วกันเจ้าอาวาสเอ้ยทำบุญเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวปกใบมะขามไปแล้วกัน
ครับ อ่า
ปกใบมะขามตอนนั้นเนี่ย มันตกใบละ ทำบุญในใบละ10 บาท
อ๋อ
ปกใบมะขามปัจจุบันเนี่ยที่เรา10 บาท
ครับ อ่าเป็น ปัจจุบันก็เป็นหมื่น
เป็นหมื่นสมัยพอคุณทำบุญ50,000ได้ปลดหนี้มา
เป็นหมื่นอืม อ่า
เขาก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว เอา เราก็ไหนๆทำบุญเยอะแล้วใช่ไหม50,000ตอนนั้นถือว่าเยอะ
อืมอืมเยอะมากครับ
เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวเอามือนะลงไป ลงไปจกในบาทเลย
อ่า
คุณจะจกคุณจะกำมือนึงอ่ะ ได้กี่เม็ดปกใบมะขามนี่เขาเรียกเป็นเม็ดได้กี่เม็ดเนี่ยคุณเอาไปเลย
โอ้โห เหมือนกับแบบแจกฟรีเลยอ่ะ
ก็มันใบละ10 บาทคุณยังเก่งคุณได้สัก50 เม็ด100 เม็ดมันก็แค่
อืมอืม
1,000 2,000
โอ้โห
เมื่อเทียบกับคุณทำบุญ50,000อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
ใช่ไหมครับสมัยก่อนพระมันเป็นอย่างนั้น
อืมใช่เพราะก็ยังไม่มีใครที่จะรู้นะครับว่า พระในรุ่นนั้นตอนนั้นเนี่ยปัจจุบันจะเล่นหากันขนาดนี้ถูกไหม
โอ้ไม่มีใครรู้ผม
ไม่มีใครทายอนาคตได้อะ
ยิ่งหลวงปู่โต๊ะนี่เยอะโหเยอะมากๆแบบ คือเขาซื้อกันเป็น100 องค์อ่ะ
อืม
เขาไม่มีมาส่องหรอกนะว่าองค์สวยก็200 องค์เขาจะไม่ส่องเลยเปิดมาโอเคตบดูนะว่า
อืม อ่า
ตบดูว่าข้างล่างมันแน่นนะ
อืม
โอเคก็คือมีทุกองค์มีทุกองค์เปิดมาเขาไม่ได้ส่อง
อ่า
ซื้อ500 ซื้อขาย600
อืม
600ขาย700ซื้อ 2,000ขาย 2,200
อืม อืม
แค่นั้นเองเขาไม่ได้ส่องกันเลยผมบอกให้ไม่ได้ส่อง
อ่า คือ กลายเป็นเหมือนกับว่ากึ่งกึ่งของไม่มีค่าไปคือ
คือมันมีค่าแต่ตอนนั้นพระมันเยอะเยอะมาก
เออ
เยอะจนกระทั่งที่เรียกว่า
ล้นเลยอืม
ใช่ แล้ว เยอะจน กระทั่งเขาเรียกว่ามันถูกอ่ะ
เมื่อก่อนเท่าไหร่พี่ต้นตอนสมัยพี่ต้นเล่นแรกๆปลดหนี้ยันนะ
ยันนะเหรอ 3-4 พันยันตีแม่ง 2,000
โอ้
นี่อันนี้คือเรื่องจริงเลยในท่าพระจันทร์เนี่ยเยอะ
อืม
คือไปตู้ไหนก็ต้องมีหลวงปู่โต๊ะคือ
อืม
หลวงพ่อหลวงวัดหลวงปู่โต๊ะเนี่ยอยู่ท่าพระ มาท่าพระจันทร์เนี่ยมันไม่ไกลมันออกมาเส้นจรัญนิดเดียวก็ถึง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือว่าตอนนั้นเนี่ยพระก็ยังเหลืออยู่เยอะที่วัดเนี่ย
อ่า งั้นจริงๆแล้วว่าพระเครื่องราคาไม่ได้ตกนะพี่ต้น <laughs> ถ้าเราเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยไม่โอ้โห
ไม่ ถ้าเราพูดถึงอดีตเราก็จะเห็นเฮ้ยพระมันก็แพงขึ้นใช่ไหมพอหลวงปู่โต๊ะเขาเริ่มแพงขึ้นเนี่ยเขาก็ไปเล่นหลวงพ่ออื่นมั่ง
อ่า อ่า ครับ อ่า
อย่างที่ผมแนะนำก็คือปู่ดู่เงี้ย
อืม
ปู่หมุน
ปู่หมุนปู่หงอ่า
แล้วก็พระปู่หง
อืม
อะไรปู่หงนี่เพิ่งจะมาบ้างประมาณไม่เกิน10
ครับ
ปีนี้เท่านั้นเอง
อืม
ปู่หงนี่พูดไม่มีใครรู้จักเลย
อืม
นะครับปู่หงนี่เขาแทบจะไม่เล่นกันเลย
อืม
คือไม่เล่นกันแล้วกันผมพูดในเมื่อ20 กว่าปีก่อนนะ
อืม
ปู่หง หลวงพ่ออะไรที่ตอนนี้ดังๆแล้วเขายัง ไม่ค่อยเล่นกันเมื่ออดีต
อืม
โอ้ เหรียญพ่อพรหมเงี้ย
อืม
องค์พ่อพรหมโล่เลอมนดบแม่งอันเหรียญละพัน
หมูผมอ่า อ่า อืมอืมเหรียญละพัน
บาทเนี่ยมนดบอันละ1,000 บาทเยอะแยะไปหมด
อ่ะอย่างเหรียญกลมอ่ะ
แจกทาน
แจกทานอ่ะ
แจกทานนี่อันละ 2,000
สอง
ถ้ามีเม็ดงาถ้าเป็นบล็อกมีเม็ดงาก็ 2,500
โอ้เนื้อเงินนะเอ้ยเนื้อทองแดงใช่ไหม
ถ้าเป็นเน
เนื้อเงินื้
อเงินก็ 20,000 เอง
โอ้โห ตายตาย
อดีตมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครจะว่าพระมันลงมันก็พูดได้แต่ถ้าเรามองจากอดีตเมื่อ20
ตอนนี้ โอ้ใช่ใช่ อืม อืม
ปีเนี่ยมันไม่ได้ลง
อืมก็หลายๆ EP เนี่ย สัมภาษณ์นักสะสมไปสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยแล้วถ้าพูดถึงอดีตราคาอดีตกับปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ทำให้คุณชนะได้นะผมว่าต้องอึดนะ คือถ้าสมมุติว่าตอนนั้นพี่ต้นเก็บ แล้วไม่ขายเลยวันนี้นี่ท่วม
วันนี้ผมเป็นขอทานไง
ไม่ว่าตลาดจะแย่ยังไง <laughs> ขอละ
ผมจะไปมีเงินจากไหนวิ่งไปซื้อของให้เขาได้200 ไม่ต้องกินแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคคือต้องขายแหละในระหว่างทาง
ถูก
โอเคพี่ต้นผมหมายถึงคนที่เป็นนักสะสมที่เขาแบบเอ้ยมีเงินเย็นไงเออ
อ๋อโอเคแต่ผมเงินร้อน
ก็เก็บ <laughs> โอ้จริงๆเลย ไปไม่ถูกเลยคุณ <laughs> คุณผู้ชมไปไม่ถูกเลยอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราเก็บจากเมื่อก่อนจนถึงปัจจุบันเราอึดพอแล้วเรามาขายคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีมันก็จะไม่มีผลเพราะว่าราคามันพ้นไปแล้วอ่ะ
ไม่มี ใช่มันเหมือนกับ ถ้าคุณอยู่ในที่ไหนที่มันนานพอ สุดท้ายของที่คุณมีอยู่มันจะเป็นของไม่มีต้นทุน
มีไหมที่เขาแบบเก็บไว้10 ปี20 ปีแล้วถึงเวลาไม่มีใครเล่น
มีไหมถ้ามันไม่มีแสดงว่ามันจะต้องไม่เล่นกันตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า
แล้วมันค่อยมาเล่นแต่ถ้ามันไม่มีคนเล่นเลยมันก็มี
แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า เมื่อก่อนเล่นกันเยอะราคาสูงแต่ว่าปัจจุบันอาจจะแบบไม่ค่าความนิยมมันลดลง อย่างนี้ด้วยไหมฮะ
มี
อืม
ผมบอกให้เลย หลวงพ่อโตวัดบางกระทิง มาลิงวัด
อืม
พระกุวัดลิงขบกีบบัววัดลิงขบพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีคนเล่นนะ
อืม
มันอยู่เท่าเดิมสมัยก่อนองค์ละ800 1,000 2,000ปัจจุบันก็เท่านี้800
อืม
1,000 2,000 โคนสมอเงี้ย
อ่า อืม
400 500 บาทพระโคนสมอคือพระองค์ใหญ่ๆโคนสมอนี่
ครับ อืม
นะครับเป็นพระเนื้อดินเขาบอกว่าเจอในสมัยอยุธยาแล้วก็ ขุดเจอ
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหน
อ่า
เขาก็มาประโยน มากองทิ้งไว้ใต้ต้นสมอ ต้นสมอแถวแถวสมัยก่อนมันจะเป็นแถว
อ่า อืม
สนามหลวง
อืม
ใต้ต้นเขาเจอเขาเรียกว่าอ๋อพระโคนสมอก็เจออยู่ใต้
อืมเจอทุกคน
ใช่ก็อยู่ใต้ต้นนี้แหละเขาเรียกพระโคนมันก็ไม่มีปัจจุบันนี้มันก็เท่านั้นอ่ะ
<laughs> อ๋อ
2,000 3,000
อืมก็แสดงว่าพระเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าวันนี้เนี่ยที่ราคาที่จะสูงขนาดเนี้ย วันข้างหน้าจะสูงกว่า
ทุกอย่างมันขึ้นมันต้องมีลงจำคำผมไว้
อืม ครับ
ถ้าเราจะไปคิดว่ามันจะขึ้นตลอดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้จำนะครับจำคำผมไว้
อืม อืม
มันไม่อย่าไปคิดว่ามันในการลงทุนมันง่าย
อืม
นะครับไม่มีทาง
อืม
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะครับแต่เวลาเนี่ยมันจะช่วย มันเป็นตัวช่วยได้
อืม
ตามความว่าทุกอย่าง นะครับ เราซื้อที่วันนี้ยังไงเราก็ต้องซื้อแพงเพราะไม่แพงคนขายเขาก็ไม่ขายเราใช่ไหมครับ
ก็ไม่ขาย ถูกต้อง
หุ้นก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าคุณไปซื้อถูกที่สุดมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ
อืม มันไม่รู้ว่าจุดไหนถูกที่สุดไงพี่ต้นอืม
ใช่ ใช่ไหมครับ พระก็เหมือนกัน
อืม
พระเล่น10,000คุณไปซื้อเขา1,000ก็ไม่ได้แต่ถ้าวันนี้คุณได้ซื้อ10,000และอนาคตมันขึ้นไป30,000
อืม
40,000เนี่ย
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าคุณอาจจะถูกครึ่งหนึ่งแต่เวลามันก็ช่วยคุณครึ่งหนึ่ง
อืม ใช่ผมว่าท้ายสุดการลงทุนอยู่ที่เวลาจังหวะและเวลาด้วยอย่างนี้แล้วถ้าเกิดปีหน้า อยากให้พี่ต้นแนะนำนิดนึงว่าFC เนี่ยอยากทราบหลายผมว่าหลายๆท่านอยากทราบว่า อยากจะเก็บพระ ปีหน้าเนี่ยพี่ต้นคิดว่า พระเกจิรุ่นไหนหรือพระองค์ไหนน่าจะเข้าวินบ้าง
ผมบอกกว้างๆเลยอย่าไปบอกหลวงพ่อ
อืมครับ
พระปีวันนี้พระอะไรที่ลงมาจาก จุดสูงสุดเยอะๆคุณซื้อไปเถอะ
อืม
ง่ายๆเลย คุณแพ้คุณก็แพ้นิดเดียว ใช่ไหมครับ
อืม
องค์ละล้านหรือองค์ละ6 4-5 แสนเนี่ย
อืม
มันจะลงไปเหลือองค์ละ200,000เลยเหรอ
อืม
แบบคุณซื้อได้500,000คุณก็เป็นต่อคนซื้อล้านหนึ่งแล้วแม่งไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ครับใช่ ใช่
พระอะไรที่ลงมาเยอะๆและยังอยู่ในยอดความเป็นยอดนิยมอยู่
อืม
คุณซื้อไปเลย
อืม
นะครับคุณซื้อได้เลย
อืม
แต่อะไรที่มันเคยขึ้นไปสูงๆแล้วมันยังขึ้นอยู่เนี่ยคุณอย่าไปซื้อ
อืม อืม
คือถ้าพูดในเชิงการลงทุนนะแต่ถ้าเราซื้อเพราะความชอบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับอะไรที่ขึ้นไปเยอะๆ แล้วลงมาเยอะๆคุณซื้อไปเถอะผมบอกให้
อืม
โอกาสจะขาดทุนน้อยน้อยมากแล้ว
แล้วพระใหม่น่าซื้อไหมครับ
พระใหม่ ผมจากใจเลยนะ
อืม
ถ้าเลือกได้คุณไปซื้ออะไรที่มันลงมาดีกว่าเพราะพระใหม่เนี่ยมันไม่มีฐานชัดเจน
อืม อ่า
ฐานชัดเจนคืออะไรของพระใหม่คืออะไรรู้ปะ
โอเค อืม
คือราคาจอง
อืมราคาพานั่นแหละ
นั่น
อ่า
น่ะคือฐานชัด
อืม
องค์หนึ่ง อาจจะ 50,000อาจจะเคยขึ้นไป500,000เทียบกับพระเก่าเนี่ยที่เคยขึ้นไป500,000เนี่ยปัจจุบันอ่ะ300,000
อืม อืม
350,000ก็ยังพอไปได้
อืม
แต่พระใหม่เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ากลุ่มคน ที่เล่น น้อยกว่า
อืม
พระเก่า
อืม
เราพูดเพราะฉะนั้นฐานในการรองรับราคาเนี่ย
ครับ มันจะ
มันมีพื้นที่น้อย พอมีพื้นที่น้อยเนี่ยโอกาสที่
อืม
มันจะกลับไปพีคจุดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่าย
อืม อืม
นะครับ มันอยู่พระใหม่มันก็ใหม่วันนี้เนี่ยมันอาจจะเก่า20ปีข้างหน้า
อืม
แต่คุณจะอยู่อีก20ปีหรือเปล่า
ในฐานะที่พี่ต้นเป็นเซียน ใหญ่เนี่ย ระหว่างพระใหม่พระเก่าพี่ต้นเลือก balance ยังไงฮะเล่นยังไงบ้าง หรือ
ผมถ้าเอาจากใจเลยนะ
ครับ
ผม เลือกพระที่เขาไม่ได้ผลิตแล้ว
อ๋อ
เนี่ยผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เพราะ มันจบไปแล้ว
อืม
หลวงพ่ออะไรที่ท่านสร้างอยู่ท่านก็ดีนะครับท่านก็เหมือนกับมี
อืม
มาช่วยวงการพระ
ครับ
แต่ถ้าท่านยังสร้างต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมอืม
มันก็ไม่แน่
อืม
อย่างหลวงพ่อคูณเนี่ย เอาว่า เราก็ต้องยอมรับเรื่อง
อืม
บารมีท่าน ลูกศิษย์ท่าน แต่ปัจจุบันผมถามว่าหลวงพ่อคูณเล่นกันจริงๆกี่รุ่น
อืม 12 17 19แค่นั้น
แล้วท่านสร้างมากี่รุ่น
เพียบ
เห็นไหมครับ
ตั้งแต่ปี3กว่าเนี่ยเพียบเลยฮะอืม
รุ่นแรกปี12ทั้ง1ปี3กว่า4กว่า5กว่าท่านก็ยังสร้าง แต่จริงๆอ่ะเหลือก็เหลือ3รุ่น
อืม
อันนี้ผมไม่ต้องตอบก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
เนี่ย
อ๋อมันเห็นภาพใช่
มันเป็นคำตอบอยู่แล้ว
เออ คือถามว่าตรงนั้นก็คือพระแท้เหมือนกันถูกไหมพี่ต้นแต่ว่าในพระแท้ที่มีความเขาเรียกว่าเยอะจำนวนปริมาณที่เยอะเกินไปเนี่ย มันกลายเป็นว่าคนก็อาจจะไม่ได้เหมือนว่าเซียนพระก็อาจจะไม่ได้ซื้อขายกันเป็นเรื่องเป็นราว เท่ากับปี12
คือ
17 19อันนั้นราคาจะค่อนข้างโดดไปโดยเฉพาะ12 19นี่โอ้โหน่าจะโดดไปเยอะอืม
พอ19แล้วทำไมปี3กว่า4กว่า5กว่าหลวงพ่อก็เป็นองค์เดียวกัน
อืมปลุกเสกเหมือนกัน
อ้าว
อ่า อืมนั่นน่ะสิอืมก็แสดงว่า
ใช่ไหมครับ
พี่ต้นกำลังจะบอกว่าพระในแต่ละคือเราควรจะเล่นสะสมพระเนี่ยเก็บเฉพาะรุ่นที่เขานิยมกันก่อน ถ้าเป็นนักสะสมที่ตั้งใจจะเก็บเพื่อลงทุนในอนาคตหรือศรัทธาแล้วเก็บเพื่อจะกะว่าอนาคตมีผลพลอยได้เรื่องของกำไรเข้ามาเล่นรุ่นที่เขานิยมกันเป็นหลัก
ไม่ต้องไปพิสดารคุณไม่ต้องไปหาแบบ
อืม อืม <laughs>
ภาษาชาวบ้านเลยคุณไม่ต้องไปหาพระหลวงบางคนเขาชอบหลวงพ่อใหม่ๆมันก็ดี
เออ อ่า
มันมีประสบการณ์
ครับอืม
แต่ถ้าเก็บเพื่อความลงทุนเอาให้ชัวร์คุณต้องเล่นแบบที่เขาเล่นอยู่แล้ว
อืมโอเค
นะครับการเล่นพระใหม่มันก็เหมือนหนึ่งเลยเหมือนกับการแทงหวย ผมต้องยอมรับ
โอ้อืม
คุณแทงหวยกับหลวงพ่อนี้คุณอาจจะถูกก็ได้ถ้าคุณถูกคุณก็
อืม
โชคดี
แจ็คพอตไปอืม
ใช่ไหมครับในอดีตต้องยอมว่าหลวงปู่โต๊ะนี่ก็คือพระใหม่
อืม ครับ
ใช่ไหม ก็มีคนแทงหวยกับมีคนแทงหลวงปู่โต๊ะคำว่าแทงก็คือแทงหวยหมายความหมายคือซื้อหลวงปู่โต๊ะเก็บรวยก็มี
อืม อืม อืม
บางคนเก็บปากน้ำรุ่น6ในเวลาเดียวกัน
อืม
ออกจากวัดองค์ละ100ปัจจุบันก็ยังองค์ละ100ใช่ไหมครับ
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาเปล่ายังไม่ถึงเวลา
บางทีมันอาจจะเลยไปแล้วแต่เราอย่าคิดว่ามันไม่ถึงใช่ไหมครับ
<laughs>
การเก็บหลวงพระใหม่ๆมันดีไหมมันดีถ้าเกิดเราเก็บด้วยความศรัทธา
เออ อืม อืม
แต่ถ้าเราจะเก็บโดยหวังกำไรเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันไม่ง่าย เพราะวันนี้ หลวงพ่อสร้างรุ่นนี้
อืม
เดือนหน้าหลวงพ่อสร้างอีกรุ่นหนึ่ง
อืม
เอาแค่เดือนละรุ่น
แล้วปริมาณอีกอะ
ปริมาณไม่ต้องไปนับเฉลี่ยเอาเฉลี่ย1,000 องค์
ครับ
ผมถามว่า 1,000 องค์ 1,000 เดือนละ 1,000 องค์ มีสมมติมีคนเล่นอยู่มือพันคน
อืม
ผ่านไปปีหนึ่งผมถามว่า เขาจะมีเงินเก็บไหม
อืม
เขายังจะซื้อกันอยู่ไหม
อืม
ถ้าเขายังซื้อกันอยู่โอเคราคามันก็ไปได้
อืม ไปต่ออืม
แต่ถ้าเขาหยุดซื้อเมื่อไหร่ล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แต่ถ้าเราอย่างที่บอกถ้าคุณศรัทธาท่านเรานับถือท่านเราอยากจะมีส่วนหนึ่งของท่านไม่เป็นไรคุณซื้อได้เลย
อืม
พระใหม่ไม่ได้ผิดอะไร
อืม
ที่สำคัญก็คือว่าเป็นพระจริงๆอะแต่พระใหม่นี่ก็ ถามใจผมนะ ผมว่าเห็นคนสร้างพระใหม่ดีไหมผมก็ดีเพราะอย่างน้อยเนี่ย
อืม
มันยังท่านยังมีพระที่ราคาไม่แพงอยู่
ครับ
แต่อยู่ที่ว่าคุณจะไปเจอราคาไหน
อืมอืม
ใช่ไหมถ้าออกจากวัด 50,000 คุณไปเจอ 500,000 อย่างเงี้ย
อ่า
คุณก็ต้องคิดนะว่า 450,000 เนี่ยมันไปอยู่ที่ใคร
ซื้ออนาคตไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ คุณซื้อเวลา 450,000 แล้วคุณต้องมองว่า
<laughs> อ่า
450,000 ของคุณเนี่ยไปอยู่กับใคร
อืม อ่า
ใช่ไหมครับ
เข้าใจครับอืม
เป็นแบบนั้น
อืมแล้วอย่างนี้ นักสะสมที่คิดว่าจะเข้ามาเก็บสะสมพระเครื่องให้ประสบความสำเร็จอะในมุมของพี่ต้นควรจะต้องเป็นแบบไหน ควรจะต้องทำยังไงเพราะดูตอนนี้ลังเลแล้วเอ๊ะจะเก็บดีไม่เก็บดีแล้ว
การเก็บสะสมพระเนี่ยมันถามว่ามัน ถ้าพูดถึงตัวพระเนี่ยมันเก็บไม่ยากซื้อมา คุณเอาอัดกรอบพลาสติกคุณใส่ฟองน้ำคุณเอาเก็บเข้าเซฟ
อืม
เก็บแล้ว
ครับ
แต่ก่อนที่คุณจะได้วิธีการที่คุณจะได้มาอันนี้เนี่ยมันสำคัญ
อืม
นะครับ ผมก็จะไปวนกลับไปหนึ่งเลยคุณต้องมีคือคุณต้องรู้เรื่องพระ สองคุณต้องรู้เรื่องคนที่เขาขายคุณ
อืม
นะครับถ้าคุณรู้สองอย่างเนี่ย
มีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วล่ะอืมอืม
ผมบอกให้ว่า ใช่ นะครับ พระ ถ้าของคุณสวยคุณเก็บไว้10 ปีมันก็ต้องสวย
อืม
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับคนนะครับที่คุณรู้จักกับเขาเนี่ยถ้าวันนี้เขายังอยู่ อีก10 ปีเขายังอยู่ คุณก็ถือว่าคุณก็ชนะ นะครับ คุณจะซื้อของจากบริษัทที่เปิด2 ปีหรือบริษัทที่เปิด10 ปี
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
คุณจะซื้อของจากคนที่เล่นพระมา2 ปีหรือคุณจะเลือกคนเล่นพระมาแล้ว10 ปี
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยคุณต้องพิจารณาแต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าไอ้2 ปีนี้แม่งมันจะไม่ดีแต่
อืม
คุณต้องดูระยะยาวเพราะพระแต่ละองค์ที่คุณเก็บเนี่ย มันเป็นการเก็บระยะยาว
ใช่
เพราะคุณเป็นนักสะสม
อืม อืม
คุณไม่ใช่เซียนถ้าคุณเป็นเซียนคุณซื้อวันนี้คุณขายพรุ่งนี้คุณไม่สนใจว่า
ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะ
คุณไม่สนใจว่าเขาจะเป็นใคร
ขอให้แท้ อ่าใช่
ในหมูในหมาในกอในขอแต่ถ้าคุณซื้อไป5
อืม อืม
ปีหรือ10 ปีเนี่ย ความผูกพันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมัน10 ปีนะผมรับประกันให้พี่พอ10 ปี
อืม
คือผมรับประกันตลอดชีวิตผม
อืม
พี่พอเก็บไว้10 ปีผมก็ยังต้องรับประกันอยู่ไหม
อืม อ้าวก็ต้องรับประกันสิครับอ่า
ใช่ ก็อย่างมันก็จะบอกแล้วถ้าเกิดพี่บอกผม3
อืม
ปีตอนนี้ผมเลิกเล่นพระไปแล้ว
อืม
ประกันขาดออโต้เนี่ย
<laughs> มีประกันขาดด้วย
อ้าวก็ผมเลิกเล่นพระไปแล้วผมจะไปรับคืนได้ยังไง
<laughs> เออเข้าใจโอ้อย่างนี้ตายเลยนะถ้าเจอแบบเนี้ยอืมอืม
มันใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสองส่วนไง
อืม
ใช่ป่ะตอนวันนี้คุณอาจจะเก็บพระไม่สวยคุณยังไปเปลี่ยนคืนเขาได้อ่ะเพราะเราซื้อจากเขาแต่ถ้าคุณเก็บพระสวย
อืม อืม
เขาอาจจะไม่อยู่แล้วคุณก็ยังขายใครก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับมันเป็นแบบนั้น
แล้วถ้านักสะสมเก็บพระสวย กับพระสวยที่เล่นกันในเป็น mass กับพระสวยที่แบบโอ้เขาเรียกคำว่า limited ไปเลยฉีกไปเลยแบบหายากสุดๆไปเลย เป็นนักสะสมที่มีเงินเย็นทั้งคู่นะครับพี่ต้นคิดว่าเรา คนเนี้ยนักสะสมท่านเนี้ยควรจะเก็บแบบไหนดีระหว่าง limited ไปเลยหรือเก็บ mass เอา
ประเด็นก็คือว่าคุณจะเก็บเพื่ออะไร
อืม
ถ้า คุณเก็บเพื่อจะ โชว์ หรือ
อืม
เก็บเพื่อที่จะ แสดงฐานะตัวตนคุณ
ครับ
คุณเก็บ limited ไปเลย
อืม
คุณเก็บ limited ไปเลย เพราะคุณโชว์นี่
อืม
เพราะคุณโชว์เสร็จคุณก็ไม่ได้ขายอยู่แล้ว
ใช่ถึงขายก็ขายยากไหมครับ พี่ต้นเนี่ยมันจะยากกว่าถูกไหม
แน่นอน อะไรที่มัน
ลึกๆอืม
limited อ่ะ
อืม
มันก็จะมาพร้อมกับราคาที่มันสูงกว่าปกติ
ใช่ใช่อืม
ใช่ไหมครับ พอราคาอะไรที่มันสูงกว่าปกติเนี่ยฐานคนที่มันจะซื้อเนี่ย มันก็ต้องมีน้อยกว่าใช่ไหมครับ
มันก็จะไม่เยอะอืมอืมอืม
แต่ถ้าคุณเก็บมาเพื่อจะลงทุน
ครับ
คุณเก็บในสิ่งที่มันขายง่ายๆเก็บในสิ่งที่ทุกคนรู้จัก
อืม อ่า
วันนี้ผมเอามาผมเก็บจัมโบ้2เอาพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรผมขายเจ้าอื่นอันนี้ไม่ซื้อผมไปขายเจ้าหนึ่ง
อืมอืม
อย่างนี้จบ
คือความหมุนอัตราการหมุนเวียนมันง่ายกว่า
มันง่ายกว่า
สภาพคล่องมันดีกว่า
ถ้าคุณเก็บเพื่อการลงทุนคุณต้องเก็บเป็นแมสไว้
อืม อืม
แต่ถ้าคุณเก็บเพื่อจะโชว์ เก็บเพื่อจะบ่งบอกฐานะว่าเฮ้ยแม่ง
อืม
รุ่นนี้แม่งหลวงพ่อหลับตาแล้วก็แกล้งเสียบขึ้นมาให้เพิ่มมา7 ดอกคุณก็ต้องเพื่อจะโชว์ว่าคุณมีองค์เดียว
เออโอเคใน
ในโลก
โลก <laughs> อ่าโอเคก็จะ
คุณก็ต้องเก็บแบบนั้นเพราะคุณโชว์นี่ ให้ใครมาซื้อผมขายไม่ได้หรอกผมมีองค์เดียว
เออ อืม
ขายแล้วผมจะไปหาองค์ที่2อย่างไหน
อ่า ก็เก็บแบบนั้นไป
มันต้องใช่เก็บแบบนั้นไป
อยู่ที่วัตถุประสงค์ในการเก็บสะสมนะครับก็คิดว่าโอ้โหวันนี้ เต็มอิ่มมากๆกับสิ่งที่เรา ฟังจากพี่ต้นไปได้ทั้งเนื้อหาสาระนะครับแม้กระทั่ง อดีต ปัจจุบันเรื่องของการเก็บสะสมพระเครื่องหรือแม้กระทั่งวงการพระเครื่องในปัจจุบันนี้ เป็นยังไงบ้างแล้วพี่ต้นเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วว่าเป็นยังไงแล้วอยากให้นักสะสมนะครับมีความมั่นใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย วงการพระเครื่องเนี่ยไม่ได้มีผลอะไร ในมุมของการสะสมพระเครื่องหรือการซื้อขายก็ยังเป็นปกติอยู่แต่อาจจะมีกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่มีผลกระทบโดยตรงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ปัจจุบันและอนาคตเนี่ยวงการพระเครื่องก็ยังอยู่แล้วก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ยกมาตรฐานวงการให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้น ท่าพระจันทร์มากๆนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนจากกัน ให้พี่ต้นช่วยแนะนำเพจเวลาแบบนักสะสมหรือว่า FC หรือแม้กระทั่งคนที่อยากจะเก็บพระอยากจะติดต่อคุณต้นเนี่ยจะได้ เข้ามาติดต่อได้ครับ
ง่ายๆเลยครับนะครับ search เข้าไปต้น ท่าพระจันทร์นะครับต้น ท่าพระจันทร์ครับอย่าไปกลัวอย่างเดียวไป search ผิดไอ้เพจปลอมเนี่ยแหละนะครับ <laughs> search เสร็จมีเบอร์โทรคุณโทรหาแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยครับสุดท้ายของการเจรจาการพูดคุยต้องโทรจำไว้
อืม อืม
คุณ search อะไรก็ได้นะครับร้านต้น ท่าพระจันทร์แล้วก็มีเบอร์โทรคุณโทรเลยนะครับ ผมรับโทรศัพท์เป็นคนรับโทรศัพท์เองไม่มีแอดมินไม่มีลูกน้องอะไรนั้นนะเพราะผมถือว่าผมอยากติดต่อกับลูกค้า
อืม อืมซื้อขายก่อนจะโอนนะครับให้โทรคุยก่อน ทุกครั้งเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพจมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากโปรดระวังนะครับก่อนที่จะโอนไม่งั้นคุณจะสูญเสียเงินไปนะครับสำหรับวันนี้พอไม่กับ Channel นะครับก็ขอขอบคุณ FC มากๆนะครับในการติดตามชมนะครับเวลามีเท่านี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าไปติดตามว่าใครจะเป็น แขกรับเชิญคนถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เยอะมาก
แต่ของเก่าเป็นล้านนี่มีไม่กี่ชิ้นนะครับ ผมไม่ได้มองที่มูลค่าอย่างเดียว ผมมองที่คุณค่าเป็นหลัก
อืม
ทุกอย่างมีต้นเหตุมี story ใช่
อ่าอ่า
ผมชอบของที่มี story ท่านถ่ายรูปแล้วท่านแล้วก็ส่งไปให้กษัตริย์ที่ยุโรป
อ่า
ส่งไปให้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นการประกาศว่าเฮ้ยเราเป็น king ของประเทศสยามนะประเทศสยามไม่ได้เป็นประเทศที่ล้าหลังนะ
เหมือน
รูปเก่าต้องมีประหลอด อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมาก นี่เลยคือปัญหาใหญ่ของนักสะสม
อืมอืม ครับ
ลูกไม่ชอบ คุณต้องขายในยุคของคุณ
อืม
ขายตอนที่คุณอยู่
ครับ
เพราะว่าถ้าลูกคุณขายเนี่ยเละเทะ